มาลูกถนัดเลยครับคุณพิษณุครับลูกนี้
หลุมกลางครับ
นี่แหละครับลูกถนัดของต๋องแหละครับ
แม่แกเห็นเป็นลูกขนมไปเลยนะครับหลุมกลาง แม่ถ้าหากว่า ลักษณะนี้ไม่หมดก็เหลือน้อยครับท่านผู้ชมครับลูกยืนในลักษณะนี้
Thirty-two.
ถ้านำไปก่อนนะครับ ต๋องได้ไปสักเฟรมแรกแล้วก็ผมคิดว่า
Thirty-three. Forty.
สี่สิบแต้มแล้วครับ
แม่กล้องเขาจับสวยนะครับ
Forty-one.
แม่ได้ชมพูหลุมกลางนะครับแต่ว่ายากยากเล็กน้อยนะครับลูกนี้ ไม่ถึงกับง่ายนัก เอาแล้วครับ
แม่แต่มันเป็นลูกชอบ
มาทีนี้แล้วก็
Forty-seven.
สี่สิบเจ็ดแต้มครับ
มามี มาเกือบเหมือนกันนะครับ
ดูแล้วใจหายทุกทีครับ
มาเกือบเหมือนกัน มาแดงไปแอบสักสามลูกนะครับ นี่แหละครับต๋องเขาถนัดหลุมกลางครับท่านผู้ชมก็ วางลูกขาวไว้กินหลุมกลางนะครับ
Fifty-five.
กล้องก็จับมาที่ Stephen Hendry ครับแต้มยังไม่ขาดนะครับ
หลุมนิดเดียวนะครับมาดูนะครับแล้วก็หยุดไว้กินชมพูโอ้โหหลุมกลางเหมือนกันนะครับ ฟอลโล่มาครับกินแดงหลุมซ้ายมือท่านผู้ชมครับ
Sixty-two.
หกสิบสองแต้มครับ
เดี๋ยวเราจะได้ดูต๋อง วางขาวลูกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
Sixty-three.
หกสิบสามแต้มครับ
กินชมพูครับแต่ว่า ขาวจะเขี่ยแดงออกมาเล่นหรือเปล่านะครับต้องดูที่ลูกนี้นะครับ ถ้าเขี่ยออกมาได้สวยๆแล้วก็ได้ยินเสียงปรบมือแน่นอน มาเขี่ยออกมาจริงๆครับ
หันไปมองแต้มครับนำหน้าอยู่ห้าสิบสามแต้มบนโต๊ะนั้นเหลือห้าสิบเอ็ดแต้มครับ
Sixty-nine.
ขาดร้อยแล้วครับขณะนี้
ขาดไปสองแต้ม แต่สองแต้มนั้นยังไม่ปลอดภัยครับตองเมื่อสักครู่ชำเลืองดูสกอร์บอร์ด
James Wattana, sixty-nine.
สนุกเดียวครับ ต๋องถ้าเล่นได้อย่างนี้นะครับพลาดมาไปพลาดมาไปนะครับ
ดูเหมือนมีคนเอเชียนั่งอยู่นะครับหน้าตาออกญี่ปุ่นหรือเกาหลีครับ Stephen Hendry ลำบากครับเพราะว่าต้องไล่แล้วต้องวางซุกแล้วมีแดงแนบชิ่งสองลูก
ครับ และที่สำคัญถ้าจะขาดรอยเดียวก็จะต้องตบแดงสองลูกแล้วก็ต้องกินดำด้วยครับ
ตบกินดำครับ
เอาละครับออกก่อนแล้วสนุกแล้วครับถ้าต๋องนำไปก่อนนะครับ
จมูกหรือเปล่ามา ตองนั้นสามารถสู้ได้ทุกลูกครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เพราะว่าแต้มขาดลอยไปแล้วหนึ่งแต้ม
แม่รู้สึกว่าจมูกไวนะครับ
มา ครับ
ถ้าตบไม่ไม่แม่นจริงๆนะครับรู้สึกว่าจะลงยากเหมือนกัน
ดูน้ำหนักครับโผล่ครับ มาลูกนี้ ตบลูกนี้ลงนี่เฟรมนี้ Stephen Hendry ก็คงจะไม่เอาแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับ เฮนรี่นั้นช่วงนี้ยังตบไม่ได้นะครับจะต้องกันสถานเดียวนะครับ สำหรับแฟนสนุกเกอร์นะครับที่สอบถามแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับระหว่าง ต๋องกับจิมมี่ไวท์ซึ่งแข่งขันเมื่อรายการที่แล้วนะครับว่าใครสามารถได้เงินรางวัลมากกว่ากันนะครับ ต้องขอชี้แจงให้ ท่านที่สอบถามทราบดังนี้นะครับว่ารางวัลชนะเลิศของจิมมี่ไวท์นั้นได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับ แล้วก็รองชนะเลิศของต๋องคือ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์แต่ถ้ารวมกันแล้วนะครับต๋องนั้นได้มากกว่านะครับโดยได้รางวัล Maximum Break สองหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับจากการถ่ายทอดสดทางทีวีแล้วก็รางวัลเบรกสูงสุดอีก หกพันสองร้อย ปอนด์ เท่ากับว่าต๋องนั้นได้มากกว่า จิมมี่ไว้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ปอนด์ครับ
มาติดแล้วครับแต่ว่าลูกรับนั้นเยอะครับผู้ชมปรบมือให้นะครับ ต้องประมาทไม่ได้นะครับสำหรับจิมมี่เอ่อกับสำหรับ Stephen Hendry จะไซด์โค้งครับ
ลูกกลางรู้สึกจะลอดช่องลอดช่องพอดีนะครับ
ครับลูกกลางครับ
แม่ต้องไซส์เหมือนกันนะฮะไซส์นิดมาลงซะด้วยนะครับ
แหมไปกันใหญ่เลยครับเลิกเลยครับแบบนี้ลิเกเลิกครับสำหรับเพลงนี้
ต๋องวันนี้รู้สึกหน้าตาสดชื่นนะครับหน้าตา <laughs> จะได้กลับบ้านก็เช้าวันที่สิบครับ
ฮะจะได้กลับบ้าน
จะกลับมาถึงดอนเมืองเช้าวันที่สิบ
Stephen Hendry อาจจะซ้อมอ้าว
เปลี่ยนแล้วครับมา
ดูสิครับ <laughs> เอ๊ะอะไรก็กลายเป็นดีไปหมดครับ สวมเสื้อที่ปลายแขนนั้นมีตราการบินไทยด้วยนะครับ
Seven.
ที่หน้าอกเนสกาแฟครับที่แขนเสื้อการบินไทย
ครับ
Eight.
อะไรก็ดูดีไปหมดครับตอนนี้
ตอนนี้โชว์แล้วครับ แม่ไม่ให้น้ำเงินมาตั้งนะครับไล่ไปตั้งนู่นเลยครับจุดดำ
Thirteen.
จะได้วางมือถนัดถนัด
แต้มมันขาดลอยแล้วหมดไม้นี้ก็เหลือที่ Stephen Hendry จะอาจจะออกมาซ้อมมือครับหรือว่ายอมแพ้ไปเลย
Fourteen.
เอ๊ะทำท่าจะไม่ยอมให้ Stephen Hendry ออกมาซ้อมมือครับ อือหือ วันนี้ออกคิวนี่
Nineteen.
หนักแน่นเหลือเกินครับดูผู้ชมปรบมือครับส่งขาวไปเกาะหลังเหลือง
Twenty-one.
ยี่สิบเอ็ดแต้ม ถึงหมดโต๊ะนะครับถ้าลูกนี้ลง ก็สบายๆครับสตีเฟนเฮนรี่
James Wattana, twenty-one on the frame.
จะซ้อมมือไหมไม่ออกมาซ้อมมือครับก็เฟรมแรกครับของ Matchroom League ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดต๋องนำหนึ่งต่อศูนย์เฟรมพบกับโฆษณาสักครู่ครับ Stephen Hendry เป็นผู้เปิดนะครับเฟรมที่สองเปิดไม้แรกปั๊บต๋องต้องแก้สนุกครับและขณะนี้เป็นไม้ที่สองของต๋องครับ ลูกยังครบสิบห้าลูกครับแดง
ตามปกตินั้นต๋องนั้นเครื่องร้อนช้านะครับแต่ว่าวันนี้แหม ออกก่อนนะครับถ้าเป็นม้าเรียกว่าม้าไล่นะครับแต่ว่าวันนี้ต๋องออกซองก่อนก็คิดว่าคงจะสนุกแล้วครับ ถ้าได้นำก่อนแล้วก็
กิ๊กกักหรือเปล่ามาถ้ากิ๊กกักแล้วยุ่งเลยครับ
มา กิ๊กกักก็ อ่าดีแล้วครับได้แดงลูกนี้
สีอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยครับเพราะลูก
ต๋องเดินมาดูดำครับลูกนี้ ใกล้กับแดงนั้นจะมีเปิดช่องว่างให้เล่นหรือเปล่า ถ้าหยุดลูกก็แสดงว่าเล่นดำได้ครับ แม่ทางฟอลโล่มาแม่ดำมีเหลี่ยมนะครับต๋องเปิดลูกนี้
ตอนเปิดรายการมาเราตั้งใจจะคุยกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับเรื่องต๋องตอนที่โทรศัพท์มาที่บ้านเมื่อสักหกชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนการแข่งขันครับแต่ว่าขณะนี้เผอิญสัญญาณภาพถ่ายทอดสดมาก่อนเราอาจจะได้คุยกันในช่วงพักสี่เฟรมครับ ว่าต๋องนั้นโทรมาที่บ้านนั้นได้คุยอะไรบ้างและพูดถึงอะไรบ้าง มีน้ำหนักเหลือกำลังจริงครับ ผู้ชมปรบมือให้นะครับ
สำหรับผู้ชมในวันนี้นะครับรู้สึกว่าจะนั่นเป็นพิเศษจริงๆนะครับ
ก่อนการแข่งขันนั้น ได้มีสัญญาณภาพมาเลยครับสัมภาษณ์ต๋อง โฆษกของฝรั่งครับนะครับสัมภาษณ์ต๋อง
ต๋องจะต้องแก้ไขนะครับตรงนี้ แก้สนุกครับ ต้องให้ได้น้ำหนักแล้วครับ นี่แหละครับ มีลูกนี้แหละครับ ที่ต๋องได้วิชามาจากประเทศอังกฤษนะครับ เป็นลูกที่แก้ไขซึ่งส่วนใหญ่แล้วสตีฟเดวิสนั้นจะนิยมใช้ลูกนี้
กำลัง
ลูกที่หนียากๆครับ เขาจะแก้สนุก
กำลังจะมองคล้ายๆจะมองบ่อยนะครับ คุณทอมมอแรนนั่งอยู่ทางซ้ายเมื่อสักครู่ครับผู้จัดการของต๋อง Stephen Hendry ก้มก็จะเห็นคุณทอมมอแรนเอาละครับ คล้ายว่าจะใช้บ่อยและสกรูด้วยนะครับ
หลุมกลาง
อืมโอ้โหลูกนี้เหลือกำลังครับเขาพอใจหรือเปล่าครับว่าเหลี่ยมพอไหมครับ
พอดีนะฮะลูกนี้รู้สึกว่าถ้าเขาเจตนาสกรูถอยหลังมาแล้วนะครับ ถ้าเจตนาแล้วคงจะเล่นได้ครับ นี่แหละครับพอดีน่าเปิด เปิดดีซะด้วยนะครับลูกนี้
Eight.
ขอให้เช็ดลูกอะไรหรือเปล่าหรือถามกรรมการว่า touching ball หรือเปล่าหรือ raise ครับขอ raise
ขอขอขอเลสครับเลสโกง
Nine.
เก้าแต้มครับ Stephen Hendry แข่งปีนี้ Matchroom League แข่งมาสามครั้งแล้วครับชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับชนะทั้งสามครั้งได้สะสมไปแล้วเก้าคะแนนมีคะแนนเป็นที่หนึ่งนะครับ
มาลูกนี้ก็ยังถือว่าเบาไปนิดนะครับ พอทนแล้วครับ เพราะว่าจะต้องแดงมายืนขวางนะครับ ถ้าจะเล่นแดงลูกบนนั่นก็จะต้องใช้เลสกลาง เป็นลูกที่บาง ไม่สู้หรอกครับหนีครับแหมเฮนดรี่นั้นป้องกันตัวทีเดียวนะครับ เล่นกระต๋องนั้นประมาทไม่ได้
Stephen Hendry,
ดูน้ำหนักครับ
sixteen.
ดูน้ำหนักครับ สิบหกต่อศูนย์ ต๋องต้องหนีนะครับลูกซ้ายสุดของท่านผู้ชมเนี่ยครับ
ขาวครับอ่าถือว่าโชคดีนะครับลูกนี้ ไปฟัดจมูก
ก่อนการแข่งขันนั้นโฆษกของฝรั่งเขาก็ถามต๋อง ก็พูดถึงการแข่งขันนัดนี้ที่กำลังแข่งขันกันนะครับต๋องก็บอกว่า แข่งกับ Stephen Hendry นั้นเขาไม่เคยสบายเลยครับอึดอัดทุกครั้งไปเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่า Stephen Hendry นั้นแทงดีเหลือเกินอย่างไรก็ตามเขาก็คอยเวลาที่จะพบกับ Stephen Hendry อยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
ลูกแม่นลูกวางนั้นพอกันครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าลูกที่กันนี่ครับสำคัญ ลูกแก้ไขนั้นสำคัญทีเดียว สำหรับ
ช่วงนี้น้ำหนักเขาใช้ได้ครับผู้ชมต้องปรบมือให้
ครับ สำหรับ Matchroom League นะครับท่านผู้ชมครับแข่งมาแล้วหกครั้งแล้วก็สตีฟเดวิสนั้น คว้าชัยชนะไปแล้วสี่ครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วก็เป็นของ Stephen Hendry ครับ เอาละครับ เอาละครับลองกิ๊กกักอย่างนี้แล้วก็แม่หนีไม่ออกเหมือนกันนะครับเวลาลูกยากๆ Stephen Hendry นั้นหนีไม่ออกเหมือนกัน ถ้าต๋องตบหลุมกลางก็ต้องเล่นหลุมกลางสองครั้งนะครับ
One.
หันมาเล่นชมพูเลยครับตรงนี้ นี่นี่เพราะช้าไปนะครับนี่ช้าไปนะครับ ถ้าช้าอีกนิดเดียวแล้วก็ไหลเข้าแน่นอนครับจะไม่ลง
Seven.
มาต๋องสกรูลูกนี้สกรูไม่แน่นนะครับ
Eight.
เอาละครับชมพูขวามือ หลุมขวามือท่านผู้ชมครับ อือหือแล้วมีแดงหยุดตรงนั้นแดงซ้ายมือยืนรับอีกด้วยโอ้โหไม้นี่คงจะยาว
ดูวันนี้ต้องเล่นแล้วพอถ้าหากว่า ควบคุมน้ำหนักในลูกกันได้นี่ก็พอได้ลุ้นกับ Stephen Hendry ครับ
ครับ ชั่วโมงนี้ต๋องไม่เป็นรองแล้วครับ
Fifteen.
มาถึงขนาดนี้แล้ว ต๋องนั้นไม่ได้เป็นรอง Stephen Hendry แต่อย่างใดนะครับ เที่ยวนี้แปลกนะครับรู้สึกว่า ราคาของที่ประเทศอังกฤษนั้นไม่มีแจ้งมานะครับแต่ว่ามีในเมืองไทยรู้สึกว่าก่อนเล่นนั้นต๋องนั้นเป็นรองนิดเดียวครับ
Twenty-two.
เป็นรองเก้าต่อสิบหรือเต็มที่ก็ห้า ห้าต่อสี่เท่านั้นครับ
Twenty-three.
ยี่สิบสามแต้ม
ขี่โกงนะครับลูกนี้
Thirty.
วางมือยากนิดนะครับแต่ว่าแดงกับขาวนั้นใกล้กันนะแต่ว่าต้องเอื้อมหน่อย
ต๋องจะเล่นหรือเปล่า จะมีลูกเดียวแหละครับที่ ต้องให้เล่นนะครับเพราะเป็นลูกที่ ถือว่ายากก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าเป็นลูกที่วางมือลำบาก
จะหนีเหรอครับหรือว่ามีบ่อยไม่น่ามีบ่อยโอ้
ไม่ได้ครับลูกนี้ต้องหนีครับหนีอย่างเดียวครับ
ไม่น่ามีบ่อย